พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่เจ็ดสี่ศูนย์ ขันธ์ที่สาม สมุจจขันธกะ หมวดว่าด้วยการรวบรวมเรื่องการออกจากอาบัติสังฆาทิเสส หัวข้อประจำขันธกะ อาบัติไม่ได้ปิดบังไว้ ปิดบังไว้วันหนึ่ง ปิดบังไว้สองวัน สามวัน สี่วัน ห้าวัน ปักหนึ่ง สิบวันเป็นต้น หลายเดือน มหาสุตทันตปริวาส เพื่ออาบัติทั้งหลาย ภิกษุสึกอาบัติมีประมาณ ภิกษุสองรูป มีความสำคัญในอาบัตินั้นสองรูป มีความสงสัย มีความเห็นว่าเจือกัน มีความเห็นว่าเจือกันและไม่เจือกัน มีความเห็นในกองอาบัติไม่ล้วนเทียว และมีความเห็นว่าล้วน เช่นนั้น เหมือนกัน รูปหนึ่งปิดบัง รูปหนึ่งไม่ปิดบัง หลีกไป วิกลจริตกำลังแสดงปาติโมกข์ ความหมดจดและไม่หมดจด ในการชักเข้าหาอาบัติเดิม สิบแปด อย่าง นี้เป็นนิพพาน นี้เป็นนิพนธ์ ของพวกอาจารย์ผู้อยู่ในมหาวิหาร ผู้จำแนกบท ผู้ยังชาวเกาะตามพระปันนิ ให้เลื่อมใสแต่งไว้ เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม หัวข้อประจำขันธกะ จบ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง น้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนั่งเกล้าเจ้าสีวลี หรือพระแม่อือเจ้า ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่ พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ